วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ
นาวาไทยป่วนไปทั่ว มั่วไปเรื่อย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เจอกับพี่วาครับ จะมานำเสนอ การบ้านสองเล่มครับ การบ้านสองเล่ม
เป็นวิชาเป็นวิชาอะไรลูกคณิต
คณิตใช่ครับ
อ๋อ
คณิต แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษครับ
โอเคครับวันนี้เรามาทำอะไรมาคิดเลขกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวไปคิดเลขด้วยกันคร
คัรับ
บ
ไป
วิธีทำเนี่ยตัวข้างหน้ามีบวกไหม
เฮ้ย
ไม่แสดงว่าหนึ่งตัวนี้เราสามารถ
ดึงลงมาเลย
ดึงมาลงคราวนี้บวกเลยมันเป็นบวกสามชั้นนะลูก
อันนี้ศูนย์อันนี้0บวก4ก็ได้4
ได้สี่แล้วต่อไปครับ
ต่อไปก็4บวก3
โอเคคิดให้พ่อ
4เอาไว้ใน จะ4เอาไว้ในใจยกขึ้นมา3 4แล้ว5 6 7ครับ
โอเคตอบครับ
7
โอเคข้อนี้ตอบ
7
ข้อนี้ตอบ10
ข้อนี้ตอบ10 1ลงมาเลย
10 อะไร10อะไรตอบ10อะไร
17
โอเคข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไปเดี๋ยวขีดลงมาเลย
หนึ่งลงมาเอาต่อไปครับ
2บวก 3
อ่า
อ๋อ2แล้ว
สองแล้ว
2แล้ว2แล้ว3 4 4แล้ว5
เขียนไว้ถ้าจำไม่ได้มันจำเยอะ
6ขีดได้6
ไม่ใช่คิดดูอีกทีครับเอานิ้วขึ้นมาเอานิ้วขึ้นมาช่วยทำไม่ได้
อ๋ออันนี้ขึ้นมา
เอาสอง
2
ไม่สองอยู่ในใจบวก
อ๋อ 2ไว้ในใจยกขึ้นมา3
บวกกัน
2แล้ว2แล้ว3 4 5
ได้อะไร เอาห้าติ๊กไว้ก่อนครับเดี๋ยวจำไม่ได้
5 ติ๊กไว้ก่อน5
แล้วต่อไปห้าไปบวกกับอะไรอีก
5ไปบวกกับ2
เอานับต่อไปสองครับห้าแล้ว
5แล้ว6 7
โอเคข้อนี้ตอบอะไรข้างหลังนะเอาเจ็ด
7 7 7เดี๋ยวลบไม่ต้องลบเดี๋ยวค่อยลบทีเดียวเลย
รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ
17
โอเคเยี่ยม
เมื่อกี้ยังจำไม่ได้ทีแต่มันได้7จริงๆ
มันบวกกันสามชั้นอ่ะ อ้าวง่ายมาก
มาก อันนี้ลูกรู้เลย
อ้าวนับ
อันนี้คือว่า7แล้ว
7แล้ว
7แล้ว8 9ได้9
โอเครวมมาเริ่มเป็นเท่าไหร่ข้อนี้
19
17บวก1บวก1เป็น19โอเค
เสร็จแล้วพ่อตรวจพ่อตรวจพ่อ
เสร็จแล้วหนึ่งหน้า โอเคครับ เอาคราวนี้มาดูลบ3ชั้นบ้างลบ3ชั้นอ่ะ
นี้ ค่ะ
ข้อที่1เมื่อกี้ตัวอย่างพ่อทำให้ดูแล้วลูกทำแล้ว
0ได้0
เอาข้อที่2
ข้อที่2
เอามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
6 โอเค
เอาทำทีละอย่างเลย
ยกขึ้นมา 6ลบไป2
อ่า อ่า
ลบไป1อีกที
อ่า
ลบไป1เหลือ3
มีไหมคำตอบ3มีไหม
มี
เอาเลยครับ
1
ขออีกสักข้อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปอีกหนึ่งข้อครับ
ไม่อีกหนึ่ง
ข้อนี้
ข้อนี้
โอเคมา
4 ลบ 2ลบก่อน
เอาทำเลยครับ อ่านโจทย์ด้วย
จะขึ้นมา4
อ่า
ลบไป2
อ่า
ลบไป1
เหลือ
เหลือ 1
โอเค
ง่ายจัง
ง่ายเลย
1ใช่ไหมโอเค1ทำการบ้านเสร็จแล้วมากินไก่ทอดกันครับ
อืม
พ่อจำคลิปทำได้ใช่ไหม
อืม
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ปู ปิ้วตุ้ม ตา